มีแค่สองคนเท่านั้นนะคะ ติดภารกิจกันหมด
ครับผม
น้องนุ๊กไปหาหมอนะคะ
ครับ ศิลปินมือใหม่ฮะรอแรงเชียร์แรงใจจากทุกคนอยู่นะครับ
เห็นผิวน้องดำก็อย่าซ้ำเติ
ตบมือหน่อยครั บ
ม ซ้ำเติม ซ้ำเติม ซ้ำเติมตัวน้องได้ไหม ดำแค่ภายนอกขอบอกให้ดูที่ ใจ ดำนอกขาวใน แถมใจนั้นยังเหนียวพอ หาคนรักใครทำไมไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีคนที่ จะมอง ไม่สวยหรือไร หัวใจจึงไร้คนจองความมวยหน้า
นั่งสบายเลย
มอง ทนน้อง ขอบคุณนะคะ
ยังเขินนะใกล้ๆอย่างเงี้ย
ดำดี เข้า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สี ไม่ตก
ไม่ต้องเดินเลยนะแม่นะ
ไม่เคยหักอก ให้ผู้ชายชอบช้ำรักนวลสงวนดี
ขอบคุณครับ
ไม่ทำให้พี่ระกำหลงรักคนดำ
ระวังกระแสไฟกันด้วยนะครับ
เช้าค่ำจะเฝ้า เอาใจ สนใจแล้วก็มาขอเป็นแฟน เป็นแฟน เป็นแฟน เป็นแฟนกับน้องเอาไหม หนาวลมห่มผ้า หนาวฟ้าก็ต้องพิงไฟ หากพี่ หนาวใจ ดีไหม มากอดคนดำ
ดำก็ดี ที่ดำดำก็ดีไม่ดีที่ด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ฟังผ่านหูอีกสักครึ่งเพลงนะคะยังไม่จบ
ครับ
ำทางออนไลน์
ยังรอแรงเชียร์แรงใจจากทุกคนอยู่นะครับ
วันนี้ดีใจจังเลยคนดูล้นหน้าเวทีเลยนะคะ ติดขอบเวทีเลย
ใกล้ชิด กันแบบนี้จะได้อบอุ่นนะ
ครับผม ยังเขินไปหน่อย
ทางออนไลน์มีไหมครับเชิญให้ศิลปินฝ่ายนำได้นะวันนี้มีแค่สองท่านเองนะครับ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
เขาสีไม่ตก ไม่เคยหักอก ให้ผู้ชายชอบช้ำรักนวลสงวนดี ไม่ทำให้พี่เรียกดัง หลงรักคนดังเช้าค่ำจะเฝ้าเอาใจ สนใจแล้วก็มาขอเป็นแฟน เป็นแฟน เป็นแฟน เป็นแฟนกับน้องเอาไหม หนาวลมห่มผ้า หนาวฟ้าก็ต้องพิงไฟ หากพี่หนาวใจ ดีไหม มากอดคนดัง
ไม่ดีที่ดัง ดังก็ดูดีไม่ดีที่ดัง ดังก็ดูดีไม่ดี ที่
โอ้ร้องสมัครนำกันกันเลย
ตบมือหน่อยครับ
ใจเย็นลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ฟังจากพี่เพชรเลยนะคะ
ฟังจากใครเอ่ย
วันวิสาพรน้ำเพชรนะครับ
ค่ะ วันนี้ศิลปินฝ่ายนำมีแค่สองท่านนะคะ ช่วยกันอุดหนุนพวงมาลัยให้พวกหนูหน่อยนะ
ครับผม
วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเนาะ
ฟังผลงานเพลงจอลูกเจ้าครับผมเฮ้
จระเข้
ตบมือหน่อยครับ
หลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่ากิริยาเสแสร้งเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นร่ำไห้ พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่
ขอบคุณครับ
ช้ำหน้าดูที่ลาลา กัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สำคัญ และมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉัน ซะจริง จริงเออ
ขอบคุณครับ
น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจ เท ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม
ขอบคุณครับ
จำเป็นเสียใจด้วยเรา ถ้าจระเข้ มาเจอ ก็คงเรียกเธอคุณอา ใจฉัน โดนเขี้ยวรักจากเขี้ยวเอาจนปนเธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้ อยากเอาเธอไป จำหน่ายจริงหนา
ขอบคุณครับ
ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋าหนัง จระเข้
ยังรอแรงเชียร์แรงใจอยู่นะครับ
จ้า ยังรอมาลัยอยู่นะคะ
ครับผม
ทางด้านไลฟ์สดสมทบทุนได้นะคะ
ครับ มาอะไรร้อนๆจ้า
น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพ ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ ถ้าจระเข้มาเจอ ก็คงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดำโดนเขี้ยวรักจากเขี้ยวเอาจนปนเธอยังแซ่น้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็น ฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้ อยากเอาเธอไป
ขอบคุณครับ
จำหน่ายจริงหนา ส่งโรงผลิตสินค้า ทำรองเท้าหนัง จระเข
ขอเสียงตบมือหน่อยครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เมตตาสงสารพวกเรานะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพบกับศิลปินขวัญใจท่านแรกค่ะ
ครับ จากน้องการ์ตูนติดพ่อเที่ยงนะครับ
สวัสดีครับ